มาดูเรื่องของนวัตกรรมทางด้านความสวยความงามกันต่อเลยค่ะ ก็คือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีนวัตกรรมเสริมความงามที่มันมีหลายอย่างมากที่ไม่ต้องพึ่งพาศัลยกรรม แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ Note Secret ก็คืออุปกรณ์เสริมจมูก คือเสริมจมูกเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องนี้คงต้องไปหาศัลยแพทย์คงต้องไปเสริมจมูกกันในคลินิก หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าพอมี Note Secret ออกมา ผู้หญิงก็เริ่มสนใจให้ความนิยม ทีนี้แพทย์ต้องออกมาเตือน ต้องไปดูกันนะคะว่าแพทย์ออกมาเตือนอันตรายจากเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
ถ้าบอกว่าสวยได้โดยไม่ต้องทำศัลยกรรมอาจทำให้หลายคนหูตาลุกวาวค่ะ ล่าสุดก็มีนวัตกรรมทำให้จมูกโด่งได้ในพริบตาโดยไม่ต้องศัลยกรรม ที่เรียกว่า Nose Secret นั่นเองค่ะ ซึ่งความสวยงามนี้แฝงไว้ด้วยอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่อยากจมูกโด่งปลายจมูกเชิด แต่ก็ไม่อยากยัดแท่งซิลิโคนให้เจ็บตัวจากการทำศัลยกรรม Nose Secret จึงเป็นทางเลือกสำหรับคนเหล่านี้ค่ะ Nose Secret นั้นนะคะเป็นอุปกรณ์เสริมจมูกแบบชั่วคราว รูปร่างหน้าตาจะเป็นก้านทรงโค้งขนาดเล็ก ใส่เข้าไปในรูจมูก แม้จะทำให้ปลายจมูกเชิดขึ้นและใช้เวลาไม่นาน แต่ก็มีอันตรายอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ
เห็นแล้วมันมีอันตรายอยู่เยอะมาก คือจริงๆไม่ควรทำ ไม่ควรลองใช้เลยแล้วกัน เพราะว่ามีความเสี่ยงอย่างสูง ขนาดผู้แนะนำยังบอกว่าให้ระวังตอนใส่ให้ก้มหน้าระวังอย่าให้หงาย แสดงว่ามัน ถ้าในแง่ทางการแพทย์คือไม่ควรอยู่แล้ว เพราะว่าใส่เข้าไปในรูจมูก จริงๆมันทำแค่ว่าเอาเป็นตัวโค้งนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ปีกจมูกเนี่ยดันตรงปีกเพื่อจะดันปลายให้ขึ้น มาค้ำที่ปีกจมูกไว้ แล้วก็จะดันปลายให้ขึ้น แต่ทีนี้มันดันได้น้อยมาก เพราะว่าถ้าดันมากมันก็เจ็บอยู่ดี หรือมันก็จะทำให้เป็นแผลในโพรงจมูกอยู่ดี คือมีข้อเสียหนึ่งคือว่าหลุดเข้าไปอันตรายถึงชีวิตได้นะสองคือว่าถ้าไม่หลุดเข้าไปก็ทำให้เยื่อบุจมูกอักเสบได้อยู่ดี เป็นแผลอะไรพวกนี้อยู่ดี สามคือผลก็ไม่ชัดเจน เห็นแล้วก็ดูแล้วไม่ออกว่าทำอะไร คือมันไม่ใช่ว่าจะใส่หรือจะมาสมมติว่าเรามือดึงให้โด่งเงี้ย เรามือดำได้เงี้ย แต่จริงๆเราจะเอาอะไรมาค้ำอย่างนี้ให้ได้ เอาแค่เราอะไรไปใส่ก็เจ็บแล้ว ถ้าเราค้ำไปตลอดเวลาเราก็จะทนไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะคงรูปอย่างนั้นอยู่ได้
เจ้าอุปกรณ์ Nose Secret นี้นะคะ เป็นที่นิยมมากในอเมริกา แต่สำหรับคนไทยถ้าคิดอยากจะใส่ ก็ลองพิจารณาข้อดีข้อเสียให้ดี โดยเฉพาะผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ เพราะหากเกิดแผลโดยที่ไม่รู้ตัว การติดเชื้อจะลุกลามอย่างรวดเร็ว ผู้ที่มีแผลในจมูกอยู่แล้วและมีสิวง่าย และกลุ่มที่เสริมจมูกมาก่อน ปลายของซิลิโคนมีความยาวอยู่แล้วไม่ควรใส่อุปกรณ์เสริมเพิ่มเข้าไปค่ะ แม้ว่าการใส่ Note Secret จะใช้เวลาเพียงชั่วพริบตาก็ทำให้จมูกโด่งขึ้นได้แล้ว แต่คุ้มหรือไม่คะกับอันตรายที่จะตามมาภายหลัง ซึ่งรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะว่ารู้ก่อนระวังก่อนเพราะภัยอยู่ใกล้ตัวเกินกว่าที่คุณคิด วันนี้สวัสดีค่ะ
ดังนั้นจะใส่อะไรเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยปรึกษาคุณหมอเนี่ยดีที่สุดเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
ฮะ
ก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็แล้วแต่ว่าท่านอยากจะไปสะดวกที่ไหนนะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้ยึดติดว่าต้องเป็นโรงพยาบาลไหนโดยเฉพาะนะคะ